น้ำมันหายหยดแล้ว จ้า
จ้า
น้ำมันหายหยดแล้ว
ป้ายังสวัสดีครับ
เออเทเท
สวัสดีครับป้ายัง ป้ายังครับ อันนี้ทำกล้วยอะไรครับนี่
แล้ว
ป้ายัง ทำกล้วยอะไรครับ
หึ
ทำกล้วยอะไรครับนี่
กล้วยหักมุกค่ะ
อ๋อกล้วยหักมุกไม่ใช่กล้วยฉาบใช่ไหมครับ อ๋อต้องเอากล้วยหักมุกมาทำเป็นกล้วยฉาบมันมาบ้าเกต
แม่นครับ
ห้องหามุกเหรอ
อืม
มันจะกินแต่กล้วยหักมุกกัน
กล้วยอื่นก็ได้แต่ว่ามันสิบ่คือกล้วยหักมุก
อืม
มันสิบ่เหลืองทองคือกล้วยหักมุก
น้ามันหายหยดเลย
อะไรคะเออเทเลยเทเลยลูก
พี่แก้มก็ช่วยยายเนาะ ช่วยย่าด้วยนะ ป้ายังครับ
จ้า
เราต้องใช้แต่กล้วยหักมุกเหรอ
ไม่กล้วยอะไรก็ทำได้
กล้วย กล้วยอะไรก็ทำได้ ต้องบอกกับเราให้
ยกเว้นกล้วยหอม
แห้งๆนะครับผม ยกเว้นกล้วยหอม
กล้วยหอมทำไม่ได้
กล้วยหอมเป็นอะไรครับป้ายัง
นอนข้างบน
กล้วยหอม
กล้วยหอมทองทำไม่ได้
กล้วยหอมนอกข้างบนนะลูก
อ๋อเป็นยังเบาเกตกล้วยหอมเคยไปอะไรกับเบาเกต
มันเละครับ
กล้วยลูกเล็กๆเนี่ยกล้วยเขียวกล้วยหอมมาทำไม่ได้
มันฉาบบ่ได้
อืม
มันฉาบบ่ได้
อันนี้ป้ายังใส่อะไรครับนี่ ใส่อะไรครับ
ใส่เนย
อ๋อใส่เนยให้มันหอม
ใส่เนยให้มันหอม
โอ้
กินหอมมากเลยนะเนี่ย
อืมแก้มล้างหน้ายังไปล้างหน้าไป เร็วดิล้างตัวนี้
เดี๋ยวเรามาเบิ่งดูป้ายัง อ่า นี่ครับผมเราถอดเราห่อพูนไปไว้หมองพิซซ่า
ใส่ตรงที่บรรจุถุงด้วย
ยกเว้นกล้วยหอมละวะ
ตรงนู้น
ครับผม ถ้ากล้วยหอมเนี่ยจะไม่ได้ป้ายังบอก
เดี๋ยวมันสิฉาบบ่ได้มันสิเละ
อืม
นี่คืออะไรอ่ะ
เนยเนยอันนี้เนย
ไม่เหรอ
มันกิน
อุปกรณ์แบบนี้นี่หามาจากไหนนี่ตัว
คนที่
อันนี้
ตัวใสนะ
แบบ
ตัวไซส์กล้วย
ซื้อมาจากภาคใต้เลย
ซื้อมาจากภาคใต้แถวนี้บ่มีนะ
แม่น
กินได้เลย
บ่มี
อร่อย
อ๋อ
มีอยู่แต่ว่ามัน
มาก
หายาก
มันยังไม่ได้คลุกเกลือนะ
ถ้าเราดัดแปลงได้ไหมนี่ทำเองได้ไหม
ได้
เหมือนหูกระต่ายไหมบ่
ที่มีสองทุ่ม
อืม เอาครับผมปลูกกล้วยหักมุกกันหน่อยเด้อครับเด้อ บ่มีพันธุ์ก็มาเอาอยู่สวนป่าย่างเด้อครับเบาเกตเบาเกตมีพันธุ์ให้ไหมนี่
มีครับ
ขายยังไงก็ต้นละ50ต้นละ50เบาเกตป่ะ
เอาไปคือเห็นแต่ผลผลิตเอาไปปลูก ไอ้ปลูกคือเห็นได้ผลผลิต
ได้อยู่เป็นกออยู่ควายชนแตกสะนโมอยู่
คือว่ามาขายหน่วยมัน มันกินเบอร์
แต่ปลาดุกน้ำ
ไปยังไอเฮ็ดไซโดนตาพอดีป่ะครับนี่ขายทุกมือเล่นบอลนี่เนาะ
มันไม่พอกัน
อ๋อ
ว่าจะไม่ได้ทำนะ
ใส่ไอ้ขายถุงเท่าไหร่ครับไปยัง
ถุง10 บาทถุง20
อ๋อถุง10 บาทถุง20เห็นเรายังขายทุกมือครับพี่น้อง ไปยังครับสุดยอด เอาซอยช้าๆหน่อยไปยัง
สวย
ถ้าใส่เยอะมันจะไม่สวยไปยังบอก
มันแน่นกันมันก็
อุ้ยปลาไหม้แล้วครับผม เราใส่เนยครับผมพี่น้องเดี๋ยวค่อย เบิ่งรายละเอียดครับผมว่าเรา ปลูกกล้วยยังปลูกจักปีจะได้กินหน่วย
กล้วยมีปาดเลยทำเลยมันไม่สวยเพราะว่ามันไม่ได้ผ่านการหมัก
ครับผม อ๋อมันต้องหมัก
ถ้าหมักมันจะออกสีเหลือง
ใส่อะไรครับป้า
หมักใส่ถุงไว้ธรรมดา
อ๋อครับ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  ยังเฮาหูจะได้ว่ามันสุก
อะไรคะ
เรารู้ได้ไงว่ามันสุกครับนี่
พอน้ำมันหยุดมันไม่เดือด
พอน้ำไม่เดือดน้ำมันไม่เดือด
ก็คือมันพอตัวแล้ว
อ๋อ มันก็จะ
พอน้ำมันมันไม่เดือดมัน
แสดงว่าสุกแล้ว
นึกว่ามันกรอบแล้ว
อ๋อ ครับผมพี่น้องเทคนิคง่ายๆครับผมถ้าเป็นผมถอดนี่ใหม่เลยครับ โอ
ถ้ามันกรอบแล้วมันจะไม่มีอะไรเดือดเลย
อ๋อถ้ามันกรอบแล้วมันสิบ่มีหยังเดือดครับผมเทคนิคง่ายๆครับผม
มันจะอยู่นิ่งๆเราก็พลิกไปพลิกมา ให้มันเหลืองเสมอกัน
สุดยอดครับ ให้มันเหลืองเสมอกันแต่ตอนนี้เราก็พลิกไปเรื่อยๆ
ถ้ามัน
อ๋ อ
เนื้อมันแข็งสักหน่อยแล้วก็พลิก
ดูป้ายอย่างเราพลิกครับผม
ปิ้นไปปิ้นมาปิ้นไปปิ้นมา
ปิ้น
น้ำมันมันก็จะหยุดนิ่งมัน
ปิ้นไปปิ้นมาตกเตียงเลยใช่ไหมครับป้ายัง อ๋อ
ไอ้น้ำมันมันก็จะหยุดนิ่งจนนะว่ามันกรอบแล้ว
ครับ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 
สังเกตได้ง่าย
สุดยอดแล้วครับป้า โอ้โห
เราเคี่ยวอย่างนี้คือมัน
อาชีพเสริมอย่างดีเลยนะบ่าวเกศเนาะ
ติดกันหน่อยเราก็เขี่ยออกพอมันแข็งตัวแล้วมันก็ออกจาก
อ๋อ ทำแต่ละครั้งเนี่ยเอาไปขายได้ถึง300 บาทไหมครับป้า
ฮะ
ทำแต่ละครั้งเนี่ยเอาไปขายได้ถึงสาม
ทำแล้วเอาไปขาย
ครับถ้าเอาไปขายนะห่อแต่ละครั้งนี่ได้ถึง300-400ไหม ถ้าเราไปจำหน่ายให้ลูกค้าในบ้านเนี่ยเราได้ถึง300-400ไหมแต่ละรอบ
อ๋อเขามารับไปขายเลยขายถ้าเหลือจากเขามารับไปเราก็เอาไปขาย
อ๋อเบ็ดเสร็จแล้วเบ็ดเสร็จถึง500ไหม
ตามบาท จ้ะ
โอ้ จ้าแล้ววะครับคืออยู่ครับพี่น้อง
เราก็พอเสร็จแล้วเราก็ไปปรุงเครื่อง
ปลูก ปรุงยังไงครับผมเอาน้ำปลาแดก
เออ ปรุงเครื่องแล้วก็ปรุงหวานปรุงเค็ม
ขอหวานเค็ม
แล้วแต่ใครจะชอบแล้วก็แพ็ค
อ๋อ
ใส่ถุงแล้วก็ส่งให้เขา
เดี๋ยวครับเบิกขั้นตอนครับผมเบ้าเขตนี้บ่สืบทอดเจตนารมณ์ต่อเลยครับผมโอ
เออ ถ้ากล้วยมันมีเย้อะเราก็
ผมตัวเป็นคนเหตุการณ์
เร่งขายเออ
เออ
ถ้ากล้วยมันเยอะเราก็เลขขายถ้ามันไม่เยอะก็พอแต่ลูกค้า
บาวเกตนี่ดีนะสร้างอาชีพให้แม่ ดีเลยไปยังบ่ไปขายลอตเตอรี่นำ
จะได้เราขายพิซซ่า
บ่
แก่ไปแล้วจะทำอย่างนี้แหละไม่ต้องไปออกกำลังกาย
โอเคครับผม โอ้
แต่เขาจะมา
แต่ละมือครับผมเขามารับเขาว่าสั่งกะเบ็ดเสร็จกับมือละ 500แล้วครับผมพี่น้อง
สั่งเอา ไปส่งตามร้านเขาก็รับ
ใครจะไม่กล้วยแล้ววะ
ไม่มีกล้วย
แก้มพี่แก้มนี่เก่งเหมือนย่าอะไรเนาะ วาดรูปย่าให้ดูหน่อยเร็ว
จ้าจ้าจ้าที่ละลูก
ฮะ
จ้าที่ละ
วาดไม่เป็น แล้วรูปพี่แก้มวาดอะไรน่ะ
พ่อคนใหญ่ต้องจ้าหน่อย พี่แก้มคนเก่งได้พี่แก้ม โอ้สวยมากเลย
ใส่แว่นตาได้เหรอ
ไหนไหนเป็นตาอะไรเอ่ย
ใส่ เออ
เฮ้ยเป็นตาอะไรใส่แบบนั้นโอ้ย เป็นตาขี้โง่ <laughs> น่ะ
ได้แล้ว
อ๋อถ้ามันกรอบแล้วมันก็จะหยุดนิ่งใช่ไหมโอ้ใช่ใช่ใช่ครับปลาย่างนี่ครับผมพี่น้องครับโอ้โห
เห็นไหมมันเดือดไหมล่ะ แล้วมันก็จะหยุดนิ่งอย่างนี้
ไม่ได้บ่
เหลือแล้วก็เอาออกครับผม
ไอ้
ไปตามขั้นตอนครับพี่ดอก
บัวแดงขายไม่ได้บ่
ไปตามขั้นตอนตามสเต็ป
บัวแดงบ่ท่านได้ขายได้บ่
บ่
มันไม่ค่อยออกดี แต่มันมีอยู่แต่มันไม่ยาว
เปิดน้ำใส่ตัวใดนี่
อันนี้คือนิ่งแล้ว
แม่เปิดน้ำใส่อยู่ตัวใด
ปิดเลยปิดเลย ปิดเลย
เปิดน้ำใส่เทียหนึ่งตัวเอาออกเทียหนึ่ง
บ่ ได้ยินเสียงปั๊มอยู่นะ
นั่นแหละปิดไว้เลย โอ้ยบ่ได้ซื้อแว่นตาให้พี่แก้ม คือสวยแท้วะ
โอ้อยากมีตำรากลับมาหาอยู่บ้านปลาย่างเลยครับเด้อมาสอบถามครับผมกล้วยหักมุกแล้วก็มีขายให้อยู่ครับผม ใช่ไหมครับลุงเหือน
ครับผม
มีพันธุ์กล้วยหักมุกขายด้วยพี่น้องเอ้ยมาเสือกับเราครับผมยกเว้นกล้วย
ครับผมมีอยู่
ยกเว้นกล้วยไอ้หอมทองครับผมเราว่าเห็นบ่ได้ แต่ว่าหักมุกนี่จะดีที่สุดแล้ววะ คันได้มักก่อนนี่จะดีแห้งแม่นบ่ปลาย่าง อันนี้
มันยังไม่ได้ยินแม่นอยู่
<laughs> ลุงเงินมาแมนอยู่ครับเลยเอาโอ้ปลาใหม่แล้วครับ โอ้นี่ครับผมลุงเฮือนเราจัดการ
อืม
อยู่นี่ครับผมนี่ฝ่ายผลิตครับผมฝ่ายผลิตอยู่ตรงนี้ครับ
อืม <laughs>
สุดยอดนะครับผมเกษตรแบบพอเพียงครับผมอยู่สวนนี่มีทุกอย่างครับมีปูมีปลามีโอ้ย
เออหลายโพดเนาะแต่หากิน
มีผักมีกล้วยครับเต็มเลย
บ่ได้ <laughs> มัน ปีนี้มันแรง
ปีนี้แล้งแต่ว่าก็มีน้ำบาดาลใช่ไหมลุงเฮือน
ครับผมมีอยู่ เจาะน้ำปั๊มอยู่
แล้วก็เอามีดสองคมฝานครับผม ล้างน้ำนี่ได้ใส่น้ำเกลือนะบ่ครับลุงเหิน
ใส่อยู่ครับ
อ๋อน้ำที่ใส่กล้วยเรา ลุงเหินใส่น้ำเกลือน้ำครับผม
ใส่น้ำเกลือด้วย ถ้าไม่ใส่เกลือมันจะเป็นสีดำ
อ๋อครับครับครับอ๋อนี่ครับพี่น้องนี่แหละครับผมมีสูตร ต้องใส่เกลือนะครับผมคันบ่ใส่เกลือมันจะแล่ปื้อๆ เหมือนชิ้นสองตอน
เอาเก้าอี้ไปนู้นไปเขียนตรงนู้นไว้ลูกปะ
กล้วยฉาบทอดครับผม ไก่ซิหมดแล้วครับผม อู้ได้หลายเนาะ กล้วยจะเครือนี่ ปาเกต กล้วยจะเครือป่ะ
เพื่อเดียว
เครือเดียวอุ้ยเครือเดียวครับพี่น้องได้บอกหลาย
กล้วยอันนี้มันบ้านเฮามันบ่ค่อยมีดอก
กล้วยห้างหมู่บ้านเฮาบ่ค่อยมีนะครับผม
นี่บ่มาแต่ศรีสะเกษ พาเกตไปหมู่บ้านนั่นแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเบิ่งแบบด้วยครับเด้อเพื่อจะเฮ็ดเป็น
เราโทรมา
อาชีพเสริมครับผมพี่น้อง นี่อ๋อนี่ครับผม ด้านหลัง ด้านหน้าก็เป็นคือไอ้ หูกระตงกระต่ายครับ สามฟันตัวนี้หนึ่งสองสามแขว
ใส่ได้3 ปี4 ปีบ่ได้ผลจักเทียเลย
บ่ได้ฝนพอเทื่อ
มันบ่ค่อยเข้า
ฝนแต่กล้วยกับพ่อ เอากล้วยฝนพ่อเนาะป่าย่างเนาะ
<laughs> มีบ่ได้รับคมจักเทีย
นี่ครับผม กล้วยฉาบป่าย่างครับ ผ่านขั้นตอนเดี๋ยวไปเบิ่งตัวห่อครับ ผลิตภัณฑ์บรรจุถุงละ20 บาทถุงละ10 บาทก็มีครับผม10 บาทก็มีแต่ว่าน่าจะเป็น20เบิร์นั่งนี่20มันนี่เฮ็ดเสาเดียวครับผมเดี๋ยวเราก็ออกไปเขามารับครับพี่น้อง
กล้วยเป็นหยังจังสอบให้สิ เฮ็ดจะได้สิเฮ็ด บอกมาแต่บ้านปันเนี่ย สิทอดขายเอาติมัน สิทอดขายเอาติ กล้วยน้ำว้า
ครับผมเป็นอาชีพเสริมครับผม
เบิดเลยกล้วยอันนี้สองเครือ
รายได้มือหนึ่งกับมือละ500กว่าครับผมพี่น้องโอ้ถือว่าเฉลี่ยให้ 500เลยครับสุดยอดนะป่ายังเนาะ
กล้วยอันนี้สองเครือ อันนี้ห่อละ10 บาทนี่ถุงใหญ่นี่20
ถุงใหญ่20
ห่อใหญ่นี่20 บาท
สุดยอดแล้วครับป่ายัง
อันนี้ห่อเล็ก
เกษตรตัวอย่างครับผม
10 บาท
นำผลผลิตจากสวนมาเฮ็ด
แล้วก็แพ็คถุงแบบนี้แหละถุง
เป็นผลิตภัณฑ์ครับผม
ตามร้าน
กล้วยฉาบ อ๋อส่งตามร้านเนาะเขามารับกันเนาะ
จ้า
บ่เคยเหลือกันบ่
ฮะ
บ่เคยเหลือกันบ่เขามารับไปจนหมดเลยเนาะ
บอกเขาไปซื้อมือเขาขายหมดเขาก็โทรมาขายหมดเขาก็โทรมา
อ๋อ ครับผมครับครับครับ
ไม่ได้ขายทุกวันไม่ได้เขาไม่ได้มารับทุกวัน
อ๋อแต่เราทำทุกวัน พี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับผมบ้านนอกจะได้ฮะ อ่า <coughs> หาอาชีพมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมนี่ตอนนี้ไปยังแล้วก็ เราบอกว่าถ้ามันยังไม่สุก มันจะพดบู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 
มันจะเดือดอยู่อย่างนี้แหละเออ
เอ อถ้ามันสุกแล้วมันก็จะไม่เดือดครับผม
จ้ะ
แล้วเขาก็ตักขึ้นได้เนาะไปยังเนาะ
จ้ะ
อ้าวครับพี่น้องครับผม
ถ้ามันไม่เดือดเป็นไงว่ามันอยู่ตัวแล้วมันกรอบแล้ว
ส่วนมากเราจะทำเป็นรส เค็มกับรสหวานบ่ไปยัง
ไหน
ส่วนมากเราจะทำเป็นรสเค็มกับรสหวาน
รสหวานแล้วก็รสปรุงเครื่องด้วย
อ๋อ
แล้วแต่เขาจะสั่งมา
เดี๋ยว อ๋อครับครับครับปรุงเครื่องนี่เราเอาเกลือใส่
เขาบอกว่าเอารสหวานเราก็ทำมาให้เขาเอารสเค็มรสธรรมดารสเค็ม เราก็ทำให้เขาเขาบอกว่าเอาปรุงเครื่องเราก็จะมีเครื่องปรุงให้
อ๋อ อ๋อครับครับ
มันจะมีสามรสชาติ
เอาไว้จะไหน
อันไหนที่มันขายดีอันไหนที่มันขายดีเขาก็ จะบอกมา เหลือง
ยังไงนะป่ะ ถ้าไว้ตอนคืนสีจะสวยเหลือง
บาดไว้ตอนกลางคืนปอกเปลือกไว้ตอนกลางคืนแล้วตอนเช้ามาทอด มันจะเหลืองดีอันนี้มันไม่ได้ผ่านการหมักเลยนอนเอา
<laughs>
พอปอกเปลือกเสร็จแล้วก็
แต่ก็แซบอยู่ครับ
เอามาทำเลย
ผมชิมเมื่อกี้อย่างแซบเลย
สีมันไม่สวย
ครับ ครับผมลองฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นแรงและกำลังใจครับผม ให้ป้ายัง
ยิ่งกล้วย
สุดยอดครับผม
ไม่วะ
สีเปลือกเหลืองๆ
เดี๋ยวเอาแก้วมาก่อน
ทำได้
ระไดเขาทาได้ครับพี่น้อง
ยัง